ต้นไม้อยู่กลาง การที่เรามาที่นี่นะคะคุณผู้ชม เริ่มจากคุณวินะคะก็ประสานงานมานะคะแล้วบอกว่ารู้จักท่านหนึ่งคือ ท่านเป็นอดีต อาจารย์ผู้สอนมหาวิทยาลัยเกษตร เราขอบคุณพระเจ้า ซึ่งท่านเองก็ยังไม่ใช่คริสเตียนหรือยังไม่ใช่ผู้เชื่อ แต่ว่าเราบอกกับคุณวิว่าใครก็ได้ที่คุณวิรู้จัก แล้วถ้าพระเจ้าเปิดช่องทางเปิดเวลาให้กับเรา Blessing House จะไปและจะไปขอพรพระเจ้าให้กับครอบครัวของท่าน วันนี้เป็นวันที่เราประสานกับท่านนะคะท่านดร.วิชานะคะเราขอบคุณพระเจ้าท่าน จะมารอเราอยู่ที่อบต.ยังไม่เคยมาก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดสถานการณ์ยังไงเท่าที่พอจะรู้จักท่านก็คือท่านเป็นผู้ ที่รู้จักเรื่องของการเกษตร เราเจอทางแยกรอสักครู่นะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าจะไปเส้นไหนนะคะ
ยูเทิร์นไปเข้าทางนู้นเลยครับ
เราจะไปยูเทิร์น
ยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วก็กลับเข้ามาทางนู้นนะ
ต่อ ใช่ไหมนี่อาจจะใช่นะคะ บ้านช้าง
ถามเลย
อบต.สันปะยาง
สวัสดีครับอบต.สันป่ายางอยู่ทางไหนครับ
สันไปยางลงไป
สันไปยัง ไปทางโน้นค่ะ
เอาไปทางนู้นเหรอ
ค่ะ
ไปไกล
ถ้าเข้าไปนี่จะเป็นป่าไม้แดงบ้านช้างละ
ป่าไม้แดง
เราจะไปสันปะยางอ่ะ
สันป่ายาง
สันไปยางลง
อบต.ต้องไปทางเส้นนู้นนะ
ค่ะ
อ๋อไกลไหม
ขับไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีป้ายบอก
อ๋อมี
เส้นถนนใหญ่เหรอลูก
ไปถนนใหญ่นี่เนาะ
เส้นถนนใหญ่เนาะ
อยู่ขวามือขวามือหรือซ้ายมือ
เลยมันเกิดไปปุ่นเนาะ
อยู่ ถ้าขับลงไปจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ
อ๋อครับ
ขอบคุณเจ้า
ไอ เมืองกืดอยู่ไหน
มันก็อยู่ข้างบนค่ะ
เมืองกืดข้างบนเห็นนะ น่ะป่าไม้แดงอยู่ข้างล่างโอเคขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ป่าไม้แดงอยู่ตรงนู้นลงขึ้นไปทางนู้น
เดี๋ยวหาทางกลับรถกัน
อืม
ขอบคุณเจ้า
เบรกเลย
ถามหน่อย
สวัสดีครับสอบถามเพื่อความสุขและก็การเดินทาง เราจะไป
อบต.สันปะเลียง
อบต.สันป่ายาง
สันปะยาง
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
อืม
เลี้ยวซ้าย
จ้ะเจ๊แล้ว เจ๊ทำตัวเรียบร้อยหน่อยนะดีมากเลย ค่าเครื่องก็ไม่มีสักคำนะเจ๊นะ
ต่อไปอีก 4 กิโลเมตร
อ๋อ4 กิโลเมตรนะเชื่อเจ๊อย่างนี้เชื่อเจ๊ว่าเจ๊พูดใกล้สุด <laughs> ชาวบ้านบอก7
เลี้ยวขวา
อันนี้คือทางตรงอย่างนี้ใช่ไหม
อีก200 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ไปถูกตั้ง
อีก200 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
นี่ไง ดีครับอาจารย์แหละ
สวัสดีครับอาจารย์ขันหน่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูกจะไปกลับรถ
เดี๋ยวต้องย้อนกลับเหรอ
ตัวนี้เองตัวนี้เอง
จ้ะเดี๋ยวจะไปกลับรถก่อนนะกลับรถ
เดี๋ยวผมต้องไปกลับรถละ
ครับครับตัวนี้
ตรงนั้นก่อนนะคะ
กลับรถ
กับตรงอบตเนี่ยครับ
โอเคครับ
ค่ะ
เป็นไงครับสนุกไหมครับเนี่ยในการเดินทาง
<laughs> รุดรุดี่
น แค่แม่แตงนะครับ แม่แตงนี่ สิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยแบบ มีทั้งความเจริญอยู่ในพื้นที่แล้วก็ยังมีชนบทกลิ่นอายของความละมุนละม่อมเลยก็คือสามารถที่จะพลัดหลงได้ ถ้าก็ต้องขอบคุณนะ Google นี่ทำงานดีนะครับพาให้เราแบบไปจนเกิดความไม่ค่อยมั่นใจไม่มีผู้คนแล้วทำไมมีอบต.มาอยู่ตรงนี้ แต่ก็อบต.มาอยู่ตรงนี้ ถ้าด้วยความเข้าใจของผมหมายความว่าที่ดินของชาวบ้านเยอะ พื้นที่น้อยที่จะให้เป็นหน่วยของ ภาครัฐ ก็เลยมาได้พื้นที่ตรงปลายๆของที่หรือสวนของชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ และนี่คือการเดินทางมาครั้งนี้เห็นไหมครับสองข้างทางนี้ธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้เราได้เห็น ทั้งวิวทิวทัศน์ทั้งอะไรต่างๆต้นไม้เยอะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดและชัดที่สุดเลยก็คือ ชีวิตทุกๆชีวิตอยู่ด้วยความรอดกัน แต่ความรอดเนี้ยมันเป็นความรอดวันต่อวัน ของคนที่ทำ มาหากินคนทำงานก็หาเช้ากินค่ำคนทำสวนทำไร่ทำนาก็หวังพืชเกษตรให้มีราคาเวลาเก็บผลผลิตแต่ทางรอดสำคัญที่สุดก็คือชีวิต เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ทุกๆท่านเนี่ยทุกๆดวงวิญญาณเนี่ย จะไปไหนต่อ ตรงนี้แหละ จะมีคำตอบอยู่เรื่อยๆนะครับ Blessing House ค้นคว้าหาคำตอบเหล่านี้ จะมาตอบให้กับท่านผู้ชมที่ชมกันอยู่ มันจะเป็นรายการหนึ่งที่ทำออกมาเป็นตัวเรานะ Blessing House เนี่ยอะไรที่เป็นไลฟ์เป็นชีวิต ตรงนั้นแหละใช่ เราจะไปแบบนี้เลย ก็ต้องขอบคุณนะฮะทั้งท่านผู้ชมผู้ที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ติดตามไว้ด้วยนะครับเราจะมีทาง YouTube ด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากจะไปก็ไปดูกันได้ที่ Blessing Wow Blessing Wow เข้าไปดูได้เลยนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคำพยานคำหนุนใจและอื่นๆฮะตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆจากทาง กว้างๆก็เริ่มแคบมาเป็นทางดินละมีลูกรังบ้างดินมั่ง หวังว่าขากลับคงไม่มีน้ำนะ เราจะได้ขับกลับได้ง่ายถ้ามันแห้งอย่างนี้ก็จะได้ผ่านขึ้นไปฝั่งนู้นล้อหนึ่งฝั่งนู้นล้อหนึ่งเลยฝั่งนู้นน่ะล้อหนึ่งเลยนั่นแหละค่อมไปเลยไปตามนั้นเลยมันจะไปได้นั่นแหละ เห็นไหมครับผมก็ต้องเป็นเนไปด้วยนำร่องนำทางไปด้วยนั่นแหละล้อหนึ่งเลยวิ่งไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ผ่าน นั่นแหละ ถูกต้อง ไปได้เลย <laughs> นี่คือ มันเป็นชีวิตอย่างที่เราพูดตะกี้เนี่ย และนี่คือทางน้ำไหลลงนะฮะ สิ่งที่เขาชินก็คือชาวบ้านนะ ชาวบ้านก็ชินกับสิ่งทางเหล่านี้ ผมก็ต้องใช้ละ ทูตสวรรค์ขากลับขอให้เราได้กลับได้นะ ขอให้เราได้กลับปลอดภัยนะ ช่วยให้ทีมงานของ Blessing House ทุกคนขับรถปลอดภัยโดยเฉพาะอาจารย์รุ่ง นี่เป็นคนที่ขับรถ ได้โอเคอยู่นะครับไปทุกที่ แล้วก็ไปทุกอย่างไปทุกที่เลยที่เราได้เห็น บรรยากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นหมายถึงเห็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรก็ไม่รู้ก็จะต้องตามมาเราก็ต้องไปให้ถึง สิ่งหนึ่งก็ไม่มีข้อมูลนะฮะว่าเส้นทางไปไหนอะไรยังไง มันจะไปจะต้องไปค้างอีกสักคืนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยนะ <laughs> เอาละขอพระเจ้าทรงนำ
อาเมนอาเมน
อันนี้ต้องไปอีก15 กิโลมั้ง เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ไปอีกไกลเลย ยังไงเนี่ยพระเจ้า ยังไงเนี่ยพระเจ้าเอาพระเจ้าจะให้ความรอดไปทุกที่ รถคันนี้มาเพื่อพันธกิจ ตอนออกจำไม่ได้นะว่าจะเส้นไหนทางไหนเนี่ย โอ้รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ของอาจารย์โอ้โห เดี๋ยว ประตูรั้วปิด
และขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านนะครับ บ้านของอาจารย์ ก็ นะ ตามนี้เลยธรรมชาติเท่านั้นแหละครับที่อยู่กันตรงนี้และสิ่งหนึ่งที่ อยากจะพูดถึงท่านผู้ชมอีกหลายๆท่านนะครับBlessing House เราเป็นทีมที่เดินทางไปทุกที่ที่คุณแจ้งมา เหตุที่แจ้งมาตรงนี้ก็มีพี่น้องเราห้าคริสเตียนได้บอกว่าให้มานะมาหนุนใจกันมาคุยกัน ว่าอะไรเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงบ้างชีวิตคริสเตียนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ชีวิตของคนที่ต่างความเชื่อแล้วเป็นยังไงบ้างก็จะดีมากเลยนะครับมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านตรงนี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาท้ายจอดเข้าไปนู่นเอาหัวออกเอาที่เลี้ยวขวาไปก่อนเลี้ยวขวาไปเราถอยท้ายไปครับ
น่ากว่าจะถึง
คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ดู กับธรรมชาติ
โอ้สวย
ต่างๆเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ดี
สวย
ธรรมชาติที่งดงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ต้นเตี้ยๆนี่ไม่ใช่แล้วฝรั่ง
แป๊บนึงเมื่อกี้ไม่ได้ดูหลัง
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามากันนั่นเลยครับทาง Blessing House ก็ทำรายการมาตลอดเลยมาแล้วก็บันทึกทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
มาถึงตรงนี้แล้วผมได้คุยกับใครอยู่เนี่ยท่านด็อกเตอร์อะไรเอ่ย
วิชาครับสาสุด
แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนทาง งานเกษตรทางด้านเกษตร
อ๋อผมอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
เราอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ครับ ครับ
เกษตรเชียงใหม่ด้วยฮะเกษตรเชียงใหม่ครับ
เกษตรเชียงใหม่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวครับ
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วงานเกษตรต่างๆงานพืชผลผลิตต่างๆที่เราได้เห็นกันอยู่เนี่ยฮะรอบๆเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับเป็นงานที่อยู่ถ้าพูดถึงแต่ก่อนมันเป็นป่าจริงๆแต่ปัจจุบันนี้มันเป็นส่วนผสมในทฤษฎีใหม่ของ วิชาการเกษตรนะครับหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะเดี๋ยวจะไปพบกับอาจารย์แล้วนั่งคุยกันครับ ครับขอบคุณครับไปกันครับ